ถ้าวันนี้มีเพื่อนมาบอกเราว่า Jeg har fået en ny lejlighed นะคะ ฉันได้อพาร์ตเมนต์ใหม่แล้วนะ เรามาดูกันค่ะว่าเราจะมีคำถามถามอะไรเขาได้บ้างเพื่อเริ่มต้นบทสนทนากันค่ะ ที่อยู่อาศัยในประเทศเดนมาร์กนะคะ ก็มีหลากหลายประเภทคล้ายๆบ้านเราเลยค่ะ เริ่มจากบ้านที่เป็นหลังๆนะคะ ก็คือ hus นะ หรือว่าบ้านที่เรียงติดกันเป็นแถวนะคะ แล้วก็มีหลังคาพาดยาวตลอดทั้งแถวเลย ก็คือ townhouse บ้านเรานั่นแหละนะคะเรียกว่า rækkehus นะคะ หรืออีกแบบหนึ่งที่นิยมกันนะคะ ก็คือ lejlighed นะคะ นั่นก็คือคอนโดหรือว่าอพาร์ตเมนต์นั่นเองนะ หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะคะ ทีนี้ถ้าวันนี้มีเพื่อนมาบอกเราว่า Jeg har fået en ny lejlighed นะคะ ฉันได้อพาร์ตเมนต์ใหม่แล้วนะ เรามาดูกันค่ะว่าเราจะมีคำถามถามอะไรเขาได้บ้างเพื่อเริ่มต้นบทสนทนากันค่ะ ฉันได้อพาร์ตเมนต์ใหม่แล้วนะ Er det rigtigt? Tillykke med det. จริงเหรอ ยินดีด้วยนะ อย่างแรกเลยนะคะ เราควรที่จะแสดงความยินดีกับเขาก่อนค่ะ Er det rigtigt? จริงเหรอนะคะ แสดงความสนใจ แสดงความตื่นเต้นไปกับเขาด้วยนะคะ Tillykke med det ยินดีด้วยนะ
Er det rigtigt? Tillykke med det. Er det rigtigt? Tillykke med det.
นะ หรือจะบอกแบบนี้ก็ได้ค่ะ Det lyder spændende. Det lyder spændende นะคะ เอ๊ะ ฟังดูน่าสนใจจังเลย ฟังดูน่าตื่นเต้นจังเลย
Det lyder spændende. Det lyder spændende.
ทีนี้หลังจากที่ชื่นชมยินดีตื่นเต้นไปกับเขาแล้วนะคะ คำถามต่อไปก็จะมาเลยค่ะ Hvorhen Hvorhen ที่ไหนน่ะนะ Hvor ligger det henne? Hvor ligger det henne? มันอยู่ตรงไหนน่ะ
Hvorhenne? Hvor ligger den henne? Hvorhenne? Hvor ligger den henne?
นะคะ หรือจะถามแบบนี้ก็ได้ค่ะ Hvor er det henne? Hvor er det henne? นะคะ มันก็จะยาวกว่า Hvorhen นิดนึงนะคะ ความหมายมันเหมือนกันนะคะ แต่มันจะเต็มประโยคมากกว่านะ เอ๊ะ มันอยู่ที่ไหนน่ะนะ
Hvor er det henne? Hvor er det henne?
แล้วถ้าเขาตอบมาเป็นชื่อเมืองนะคะนะ เราอยากรู้อีกว่า เอ๊ะ แล้วมันอยู่ส่วนไหนของเมืองนั้นนะ เราบอกแบบนี้เลยค่ะ Hvor i แล้วก็ใส่ชื่อเมืองนั้นๆไป er det นะคะ ยกตัวอย่างเช่น Hvor i Valby er det นะคะ Hvor i Valby er det นะ มันอยู่ส่วนไหนของเมืองเวลบุยน่ะ
Hvor i Valby er det? Hvor i Valby er det?
Er det i nærheden af en station? Er det i nærheden af en station? นะคะ มันอยู่ใกล้สถานีรถไฟไหม
Er det i nærheden af en station?
Er det i nærheden af en station?
ทีนี้เราลองถามถึงตัวอพาร์ตเมนต์บ้างค่ะ Hvordan er lejlighed? Hvordan er lejlighed นะคะ อพาร์ตเมนต์เป็นยังไงบ้างนะคะ
Hvordan er lejligheden? Hvordan er lejligheden?
คำถามแบบนี้มันจะดูกว้างๆไปนิดนึงนะคะ ไม่ได้เจาะจงอะไร เขาอาจจะตอบเราแบบนี้ก็ได้ค่ะ Den er lys og hyggelig นะคะ Den er lys og hyggelig นะคะมันดูสว่างไสวสะดวกสบายดีนะคะ มันดูดี มันสะดวกสบายดีหรือถ้าเราอยากจะถามเจาะจงเข้าไปนะคะ ว่าใหญ่แค่ไหน มีกี่ห้องนะคะ ถามแบบนี้ได้ค่ะ Hvor stor er den นะ Hvor stor er den มันใหญ่เท่าไหนน่ะ มันใหญ่ขนาดไหนน่ะ
Hvor stor er den? Hvor stor er den?
เขาก็อาจจะตอบเรามาเป็นตารางเมตรนะคะ Den er på 90 kvadratmeter ใหญ่ 90 ตารางเมตรนะ แล้วมีกี่ห้องล่ะ Hvor mange værelser er det? Hvor mange værelser er det นะคะ มีทั้งหมดกี่ห้องนะคะ
Hvor mange værelser er der? Hvor mange værelser er der?
ทีนี้พอมันเป็น lejlighed นะคะ เป็นอพาร์ตเมนต์มันก็มีหลายชั้นใช่ไหมคะนะ เราอยากจะรู้ว่าเขาอยู่ชั้นไหนนะ ก็ถามแบบนี้เลยค่ะ Hvad sal er det นะคะ Hvad sal er det นะ หรือ Hvad sal ligger den på? Hvad sal ligger den på นะคะ คุณอยู่ชั้นไหนน่ะ
Hvad sal er det? Hvad sal ligger den på? Hvad sal er det? Hvad sal ligger den på?
แล้วทีนี้มันเป็นอพาร์ตเมนต์ใหม่หรือว่ามือสองคะ ลองถามแบบนี้ดูค่ะ Er det ny lejlighed? Er det ny lejlighed นะคะ เป็นอพาร์ตเมนต์ใหม่หรือเปล่า
Er det en ny lejlighed? Er det en ny lejlighed?
ถ้าเราอยากรู้ว่าในอพาร์ตเมนต์เนี่ยเขาให้อะไรมากับอพาร์ตเมนต์บ้างนะ เช่นมีระเบียงไหมนะคะ ลองถามแบบนี้ค่ะ Er der altan นะคะ Er der altan นะ มีระเบียงไหมนะคะ
Er der altan? Er der altan?
คำถามที่ถามว่ามีไหมนะคะ ขึ้นต้นประโยคแบบนี้เลยค่ะ Er der er der นะคะ Er der elevator นะ Er der elevator มีลิฟต์ให้ไหมนะคะ Er der dørtelefon นะคะ Er der dørtelefon นะ มีโทรศัพท์บ้านให้ไหมเป็นโทรศัพท์ที่ติดตรงประตูนะคะ เวลาที่ใครจะขึ้นมาหาเรานะคะ ก็ต้องโทรมาให้เราเปิดประตูก่อน เปิดประตูด้านล่างก่อนนะคะ แบบนี้นะคะ นะ ขึ้นต้นประโยคว่ามีไหมนะคะ Er der er der นะคะ แบบนี้นะคะ ลองถามบริเวณรอบๆอพาร์ตเมนต์ดูบ้างค่ะนะ Hvordan er området? Hvordan er området นะบริเวณรอบๆเป็นอย่างไรบ้างนะคะนะ
Hvordan er området? Hvordan er området?
นะหรือจะถามแบบนี้ก็ได้ค่ะ Er det grønt område i nærheden? Er det grønt område i nærheden? นะมีพื้นที่สีเขียวอยู่บริเวณรอบๆนั้นบ้างไหมมีพื้นที่สีเขียวใกล้ๆตรงนั้นบ้างไหมนะคะก็หมายถึงสวนมีสวนสาธารณะอะไรแถวๆนี้นะคะ
Er der grønne områder i nærheden? Er der grønne områder i nærheden?
แล้วถ้าเราอยากรู้ว่ามันมีร้านค้าร้านอาหารหรือว่าฟิตเนสนะคะอยู่แถวๆนั้นไหมนะลองถามแบบนี้ดูค่ะ Er det gode forretninger i nærheden? Er det gode forretninger i nærheden? นะมีร้านค้าดีๆอยู่แถวนั้นบ้างไหม
Er der gode forretninger i nærheden? Er der gode forretninger i nærheden?
ลองถามประเภทการอยู่อาศัยของเขาดูนะคะว่าเขาเช่าอยู่แบบไหนนะคะ Er det til leje? Er det til leje? นะคะคุณเช่าอยู่หรือเปล่านะคะหรือ Er det fremleje? Er det fremleje? นะคะคุณเช่าอยู่แบบเป็นช่วงเวลาหรือเปล่านะคะ fremleje นี่ก็คือเช่าแบบมี period นะคะก็คือจะเช่าแค่3เดือนจะเช่าแค่6เดือนนะคะ6เดือนก็ต้องย้ายออกแบบนี้นะคะคือการเช่าแบบมีช่วงเวลานะ
Er det til leje? Er det fremleje? Er det til leje? Er det fremleje?
ถามค่าใช้จ่ายดูบ้างค่ะ Hvad er huslejen? Hvad er huslejen? นะค่าเช่าบ้านเท่าไหร่นะคะหรือจะถามแบบนี้ก็ได้ค่ะ Hvad skal du så give om måneden? Hvad skal du så give om måneden? นะคุณจ่ายต่อเดือนเท่าไหร่นะคะคุณให้เขาต่อเดือนเท่าไหร่นะ
Hvad er huslejen? Hvad skal du så give om måneden? Hvad er huslejen? Hvad skal du så give om måneden?
Er det med varme? Er det med varme? นะคะมันรวมค่าทำความร้อนด้วยหรือเปล่านะคะก็คือค่าเช่าที่จ่ายไปเนี่ยรวมค่าทำความร้อนด้วยหรือเปล่า
Er det med varme? Er det med varme?
แล้วถ้าเขาไม่ได้เช่าอยู่ล่ะ Er det en ejerlejlighed? Er det en ejerlejlighed? เป็นอพาร์ตเมนต์ของคุณเลยหรือเปล่าคุณซื้อเองเลยใช่ไหม
Er det en ejerlejlighed? Er det en ejerlejlighed?
นะและถ้าซื้อในราคาเท่าไหร่ล่ะ Hvad har du givet for den? Hvad har du givet for den? นะคุณให้ราคามันไปเท่าไหร่นะคะคือซื้อมาราคาเท่าไหร่นั่นเอง
Hvad har du givet for den? Hvad har du givet for den?
นะเอ๊ะแล้วเขาได้มันมายังไงนะไปหาจากไหนมานะคะ Hvordan fik du den? Hvordan fik du den? นะคะคุณได้มันมาอย่างไรนะ
Hvordan fik du den? Hvordan fik du den?
Er du glad for den? Er du glad for den? นะคะ คุณชอบไหมคุณแฮปปี้ไหมที่ได้มาแล้วนะคะ ที่ได้ lejlighed หลังนี้มา
Er du glad for den? Er du glad for den?
อ้าวแล้วคุณซื้อมาจะอยู่กับใครเนี่ย Skal du bo sammen med nogen? Skal du bo sammen med nogen? นะคะ คุณจะอยู่กับใครบ้างไหมนะคะ คุณซื้อมาจะอยู่กับใครนั่นเองนะ หรือ Skal du bo der alene? Skal du bo der alene? นะ หรือคุณจะอยู่คนเดียว
Skal du bo sammen med nogen? Skal du bo sammen med nogen? Skal du bo der alene? Skal du bo der alene?
อ้าวแล้วคุณมีคนรู้จักแถวๆนั้นบ้างไหม Kender du nogen i nærheden? Kender du nogen i nærheden? นะคะ คุณรู้จักใครแถวๆนั้นบ้างไหม
Kender du nogen i nærheden? Kender du nogen i nærheden?
แล้วได้เจอเพื่อนบ้านบ้างหรือยัง Har du hilst på nogen af naboerne? Har du hilst på nogen af naboerne?
Har du hilst på nogen af naboerne? Har du hilst på nogen af naboerne?
แล้วคุณย้ายเข้าไปอยู่หรือยังเนี่ย หรือว่าจะย้ายไปเมื่อไหร่ Er du flyttet ind? Er du flyttet ind? Hvornår skal du flytte? Hvornår skal du flytte?
Er du flyttet ind? Er du flyttet ind? Hvornår skal du flytte? Hvornår skal du flytte?
แล้วยังมีอะไรต้องทำอีกเยอะไหม Er det meget, der skal laves? Er det meget, der skal laves? นะคะ
Er der meget, der skal laves? Er der meget, der skal laves?
ยังเหลืออะไรต้องทำอีกไหมนะ ทาสีประกอบตู้ประกอบเตียงอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนมีนะคะ เพื่อนต้องการความช่วยเหลือนะ ลองเสนอความช่วยเหลือดูค่ะ Har du brug for hjælp? Har du brug for hjælp? นะคะคุณต้องการความช่วยเหลือไหมนะ
Har du brug for hjælp? Har du brug for hjælp?
หรือจะถามแบบนี้ก็ได้ค่ะ Er det nogen, jeg kan hjælpe med? Er det nogen, jeg kan hjælpe med?
Er der noget, jeg kan hjælpe med? Er der noget, jeg kan hjælpe med?
มีอะไรให้ฉันพอจะช่วยได้ไหมนะคะ มีอะไรที่ฉันพอจะช่วยได้ไหมนะ ถ้าเพื่อนไม่มีอะไรแล้วนะคะ ก็จบบทสนทนาได้เลยค่ะ Nå, men held og lykke med den. Nå, men held og lykke med den นะคะ
Nå, men held og lykke med den.
Nå, men held og lykke med den.
งั้นก็ขอให้โชคดีนะนะคะงั้นก็ขอให้โชคดีนะตอนจบก็อวยพรเพื่อนไปนะคะอวยพรเพื่อนไปนะคะเท่านี้นะเราก็มีบทสนทนาเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับเรื่องที่อยู่อาศัยแล้วนะคะก็เอาไปเลือกใช้กันดูนะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่เริ่มต้นสนทนาภาษาเดนิชนะคะนะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนอาจจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆออกมานะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ